เพิ่งประกาศข่าวดีไป ผู้จัดการโปรกอล์ฟทีมชาติไทยไปแข่งโอลิมปิก 2024 ที่แท้เป็นสามีของนักร้อง ดังเบลเกิร์ลลี่เบอร์รี่ด้านชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ให้กำลังใจหวังนำเหรียญทองกลับไทยรัว ฮ่าฮ่า เพิ่งประกาศข่าวดีไปสำหรับนักร้องสาวเบลมนัญญาลิ่มเสถียรหรือเบลเกิร์ลลี่เบอรี่ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นว่าที่คุณแม่ตั้งครรภ์ลูกคนแรกอยู่แต่แล้วล่าสุดก็มีเรื่องให้เซอร์ไพรส์เพราะมีหลายคนเพิ่งจะมาทราบว่าวินอินทรสามีของเบลเป็นถึงผู้จัดการของโปรกอล์ฟชื่อดังระดับประเทศ และยังได้เดินทางไปกับทีม เพื่อร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2024 ที่กรุงปารีสฝรั่งเศสอีกด้วย โดยวินอินทาระได้โพสต์คลิปขณะเดินทางไปปารีสพร้อมเขียนแคปชั่นว่า Let us go to Olympic Paris 2024 ขอบคุณเดอะมีที่สนับสนุนและเข้าใจทุกสิ่งค่ะ Olympic Paris 2024 ปารีส 2024 โอลิมปิกไทยแลนด์ นอกจากนี้หนุ่มวินยังลงภาพที่สนามบิน พร้อมกับโปรกอล์ฟตัวแทนทีมชาติไทย ทั้งพัชรคงวัดใหม่ และกิรเดช อภิบาลรัฐ ซึ่งทันทีที่ถึงสถานที่ก็ได้ทำคลิปรีวิวการเก็บตัวและบรรยากาศต่างๆ ด้านชาวเน็ตต่างเข้ามาส่งคอมเมนต์ ให้กำลังใจหวังให้ทีมนำเหรียญทองกลับไทยด้วย